สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านจ้า ไม่สะดวกหน้าไมค์หลังไมค์เรียนเชิญได้นะครับ ไม่สะดวกหน้าไมค์หลังไมค์ก็ยังรอนะครับ ยังรอคุณพ่อคุณแม่นะครับพ่อพระแม่พระนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านเมตตานะครับ เรียนเชิญกันเข้ามาได้จ้าคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ไม่สะดวกหน้าไม้หลังไม้เรียนเชิญได้นะคุณพ่อคุณแม่จ๋า เอ๊เนาะ เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆท่านจ้า จ้าครับใช่นะครับกลับมาดูพี่ชูนะครับกลับมาดูพี่ชูเห็นไหมควานโทรไปบอกว่าพี่ชู น้ำมันไหลแล้วนะครับก็เลยกลับมาดูพี่ชูนะครับพี่ แม่แดงจ๋า ใช่นะครับกลับมาดูพี่ชูนะครับพี่ชูน้ำมันไหลแล้วนะครับก็เลยต้อง กลับแวะมาดูนะครับเดี๋ยวก็กลับไปคืนนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับพูดคุยทักทายได้นะครับเรียนเชิญกันเข้ามาได้นะครับพ่อแม่ผู้ใหญ่ ใจดีใจบุญทุกๆท่านนะครับฝากท่านใดจะแวะเข้ามาเมตตานะครับป้อนผลไม้หวานๆบ้านเออ แวะเมตตาอ้อยนะครับ มัด หนึ่งท่านละมัดสองมัดก็เรียนเชิญได้นะครับ มาได้นะครับ อ้อยหวานหวานมัดละห้าสิบคะแนนนะครับเรียนเชิญกันเข้ามาได้นะครับ อ้อยหวานหวานมัดละห้าสิบคะแนนจ้าคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญท่านใดนะครับ จะแวะเมตตาเรียนเชิญได้นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับพูดคุยทักทายให้กำลังใจได้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญท่านใดจะแวะเมตตานะครับผลไม้หวานหวานบ้านพี่ชูเรียนเชิญได้นะครับ อ้อยหวานหวานหนึ่งมัดสองมัดก็เรียนเชิญได้นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับพูดคุยทักทายให้กำลังใจได้นะครับ พูดคุยทักทายให้กำลังใจกันเข้ามาได้จ้าไม่สะดวกนะไม่หลังไม่เรียนเชิญได้นะครับ ไม่สะดวกนะไม่หลังไม่ก็ยังรอนะครับยังรอคุณพ่อคุณแม่นะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านนะครับ หนาวมากเลยใช่นะครับหนาวมากเลยนะครับลมก็แรงนะครับ ลมก็แรงนะครับหนาวก็หนาวนะครับ มาครับมาคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับจะได้ไม่เงียบไม่เหงานะครับใช่นะครับหนาวมากเลยนะครับ ท่านใดจะแวะเมตตานะครับ อ้อยหวานๆให้พี่ชูเรียนเชิญได้นะครับท่านละมัดสองมัดก็เรียนเชิญได้นะครับ ท่านละมัดสองมัดก็ยังรอจ้ายังรอคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านเมตตานะครับ ท่านละหนึ่งมัดสองมัดยังรอจ้ายังรอคุณพ่อคุณแม่นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านแวะเมตตานะครับคุณพ่อคุณแม่จ้า หอยหวานมัดละห้าสิบคะแนนนะครับ กลับบ้านมาเรียหรือไม่นะครับพี่โอรวันสวัสดีพี่โอรวันด้วยนะครับ เห็นเห็นแม่ควานว่าพี่ชูไหลก็เลยกลับมาเช็คตัวยูเช็คอะไรเช็คโซ่พี่ชูนะครับพี่อรวรรณจ๋านี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูไกลๆนะครับไหลแรงมากเลยนะครับ เมื่อเช้าน้องฝนมาไม่ค่อยไหลนะครับมาตกตกกลางวันมาไหลเยอะมากเลยนะครับพี่อรวรรณ เห็นน้องฝนโทรไปบอกก็เลยกลับมาเช็คตัวยูให้น้องนะครับนี่นะครับ เช็คโซ่เช็คอะไรนะครับ หันนี้ไปไหนพี่ชูมานี่เร็วลูกเร็ว ชูหันหน้ามานี่เร็ว หันหน้ามานี่ก่อนเร็วมามามา มาหันหน้ามานี่เร็ว มา นี่นะครับออกแรงมากเลยนะครับ บนสูงขอบคุณครับก่อนเร็ว ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับพี่อรวรรณก่อนเร็วขอบคุณครับก่อนเร็วครับ ครับก่อนเร็วครับก่อนเร็ว ครับ กราบขอบพระคุณพี่อรวรรณมากๆเลยนะครับที่แวะเมตตานะครับ หยอดอ้อยนะครับให้พี่ชูนะครับ <coughs> ตอนนี้อ้อยของเราลดลงมาเหลือสิบมัดสุดท้ายแล้วนะครับ เหลือสิบมัดสุดท้ายแล้วนะครับแม่แม่ท่านใดจะติดอ้อยให้พี่ชูเรียนเชิญได้นะครับเหลือสิบมัดสุดท้ายนะครับพ่อควานจะได้ไปตัดหญ้ามาไว้ให้น้องมิกนะครับ พ่อควานจะได้พาแม่ควานไปตัดหญ้ามาไว้ให้น้องมิกนะครับท่านใดอยาก เพิ่มเติมนะครับ อ้อยหวานๆให้พี่ชูเรียนเชิญได้นะครับเรียนเชิญกันเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะครับ วันนี้ไหลเยอะมากเลยนะครับแต่ตรง ลึงลึงน้องยังไม่ออกนะครับเพราะว่าเพิ่งหยุดเพิ่งตกออกมาได้สองวันนะครับตกเต็มที่สองวันนะครับ ลึงยังไม่ออกนะครับ มาครับมาท่านใดจะหยอดเพิ่มเติมให้นะครับท่านใดจะหยอดเพิ่มเติมให้พี่ชูนะครับพ่อควานแม่ควานจะได้ไปตัดหญ้ามาไว้ให้น้องมิกนะครับ เหลือกี่มัดอ่ะ ฮะ พี่อรวรรณบอกว่าโยดห้าร้อยคะแนนนะครับ ตอนนี้อ้อยของเราก็ลดลงมาแล้วนะครับเหลือสิบมัดสุดท้ายนะครับ ยกยอดมาจากเมื่อคืนนะครับเห็นน้องฝนว่าเมื่อคืนเงียบมากเลยนะครับ มาครับมาอ้อยสิบมัดสุดท้ายนะครับท่านใดจะหยอดตะกร้านะครับเป็นกำลังใจให้พี่ชูเรียนเชิญได้นะครับ ท่านละหนึ่งมัดสองมัดก็เรียนปิดอีกห้าร้อยฝนมาขอบคุณค่าก่อนแล้ว กราบขอบพระคุณพี่อรวรรณมากๆเลยนะครับที่แวะเข้ามาเมตตาปิดอ้อยให้พี่ชูนะครับพี่อรวรรณเดี๋ยวพรุ่งนี้อ้อยเข้ามาส่งนะครับน้องฝนสั่งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อ้อยเข้ามาส่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อ้อยเข้ามาส่งนะครับสั่งไว้ให้น้องมิกนะครับสวัสดีจ้าสวัสดีฟังบารมีด้วยนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆท่านจ้า กราบขอบพระคุณพี่อรวรรณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่แวะเมต อ้อยเขากำลังมาส่งนะครับพี่อรวรรณจ้ะ ฮะ ถึงไหนแล้ว เพิ่มเติมก็ได้นะครับเพราะว่าจะสั่งไว้ให้น้องมิกนะครับจะสั่งไว้ให้น้องมิกเยอะๆเลยนะครับโอเค เพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าจะสั่งไว้ให้น้องมิกนะครับ
อ้อยมาแล้วอ้อยมาแล้ว
มาดูมาดูจะดูช้าง
อ้อยมาส่งพอดีเลยนะคะพี่อรวรรณจ๋า อ้อยก็เอามาส่งพอดีเลยนะคะกราบขอบพระคุณพี่อรวรรณมากๆเลยเพราะว่าจะให้น้องมิกอยู่ดูช้างนะคะหนูก็จะไปนู่นนะคะ รอรับมะม่อนก่อนนะคะนี่อ้อยมาส่งแล้วนะคะ อ้อยมาส่งแล้วถอยเลยถอยครั้งเบียดอันนี้ได กราบขอบพระคุณพี่อรวรรณเป็นอย่างสูงนะคะที่รักและเมตตานะครับพี่ชูมาโดยตลอดนะคะขอให้พี่อรวรรณนะคะและครอบครัวพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ กิจการการงานการเงินก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีพังบารมีนะคะ สวัสดีพี่เรียม สวัสดีพังน้ำเพชรนะคะไอ้พังเพชรมณีนะคะขอให้โชคดีเป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวก็ให้เขาเอาอ้อยลงนะคะ พี่อรวรรณจ๋านี่ก็จะเอารถนะคะ น้องดาวนะคะ ไปตัดหญ้ามาไว้ให้พี่ชูโกนนะคะ เพราะว่า ต้องรีบนะคะ ต้องรีบเพราะว่าต้องรีบไปกลัวรถขับเร็วไม่ได้นะพี่อรวรรณจ๋า งานพี่อรวรรณคะกราบขอบพระคุณพี่อรวรรณมากๆเลยนะหนูจะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ แล้วก็เตรียมตัวจะไปตัดหญ้านะคะ เพราะว่าตัดหญ้าเสร็จนะคะ ก็มาเก็บขยะพี่ชูนะคะ แล้วก็ตอนนี้หนูเก็บเสื้อผ้าไว้แล้วนะคะ ส่วนอ้อยก็กำลังลงนะคะ อ้อยก็กำลังลงนะคะ งั้นหนูขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะพี่อรวรรณจ๋าหนูต้องไปตัดเตรียมเสบียงไว้ให้พี่ชูนะคะกราบขอบพระคุณพี่อรวรรณเป็นอย่างสูงเลยนะที่รักและเมตตาพี่ชูนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่นู่นนะคะ ไปหาแม่แอนนาหาพี่ดาวหาแม่แป้งกันนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปตัดหญ้าก่อนนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ พี่น้องชาวช้างทุกๆเชือกทุก ๆ ช่องนะคะสำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณค่ะ ไปตัดหญ้าก่อนนะคะ